สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ ในคลิปนี้ผมพามาเบิ่งสูตร เด่น10หน่วยบนนะครับพี่น้องสิใส่งานงวดนี้เป็นงวดที่7แล้วเด้อ เดี๋ยวก่อนสิไปรับชมข้อมูลต่างๆกันพี่น้องแจ้งคำเตือนไว้ซะก่อนนะครับว่าทางช่องเฮา บ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เนื้อหาที่นำเสนอนะครับเป็นเพียงข้อมูลทางสถิติเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟัง มาเดี๋ยวไปเบิงในงวดที่ผ่านๆมาเนาะเพื่อท่านใดที่ท่านใดเคยเบิงนะครับเด่น10หน่วยบนนะครับอันนี้คือของงวดที่แล้วนะ10หน่วยบนจริงๆกับมา ทั้ง2ตัวนะครับมาหลักร้อยพร้อมกันละนะครับผมก็ได้ เขียนว่ามาทั้ง3ตัวเลยนะครับแต่เราก็เน้น10หน่วยบนนะครับอันนี้คือของงวดที่หาเนาะ ผมเก็บสถิติไว้ทุกงวดนะครับอันใดที่มันเดินดีเนาะที่อันนี้ เอาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีคำนวณกันนะครับ วิธีคำนวณนะครับเราสิใส่ หลักหมื่นนะครับบวกกับหลัก10ของเลข3ตัวครั้งที่3นะครับอันนี้บวกกัน2ครั้ง แล้วก็บวกกับหลักหน่วยของเลข3ตัวครั้งที่4นะครับ รวมเลขทั้งเบิดนะครับเอาเฉพาะหลักหน่วยเนาะ มาบวกกันนะครับ บวกกันได้เท่าใดเอาผลลัพธ์มันนะครับเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับไปบวกกับค่าคงที่แต่ละตัวเนาะก็จะได้เลขเด่นออกมานะครับ มา เรามาเริ่มจากงวดนี้เนาะ อันนี้คำนวณได้3 4 6 8นะครับเลขออก04นะครับ04เข้าเลข4นะครับ งวดต่อมาคำนวณได้7802นะครับเลขออก03เข้าเลข0นะครับ ต่อมาอีกครับคำนวณได้6791นะครับเลขออก36เข้าเลข6นะครับ ต่อมาอีกครับคำนวณได้0135นะครับเลขออก41เข้าเลข1นะครับ ต่อมาอีกนะครับคำนวณได้6791นะครับเลขออก67มา2ตัวนะครับ งวดต่อมาคำนวณได้7802นะครับเลขออก06นะครับเข้าเลข0นะต่อมาอีกครับคำนวณได้7802นะครับเลขออก62นะครับเข้าเลข2 ต่อมาอีกครับคำนวณได้0135นะครับเลขออก65เข้าเลข5นะครับ แล้วก็งวดต่อมาครับคำนวณได้3468นะครับเลขออก62นะครับเข้าเลข6นะครับ ต่อมาอีกเนาะคำนวณได้5680นะครับเลขออก44นะครับจริงๆว่าเขาเนาะมันไปเข้าหลักร้อยนะครับโอ้โทษที มันไปเข้าหลักร้อยนะครับ044นะครับเข้าเลข0เนาะแต่ว่ามาหลักร้อย ถ้านับ10หน่วยบนก็ถือว่าผิดงวดหนึ่งนะครับ มางวดต่อมาครับคำนวณได้8913นะครับเลขออก21เข้าเลข1นะครับพอเราใส่ต่อเนาะมันก็ยังเดินต่อนะครับ ต่อมาอีกครับคำนวณได้3468นะครับเลขออก43มาทั้ง2ตัวนะครับ ส่วนของงวดนี้นะครับคำนวณได้0135นะครับ0135ถ้านับเฉพาะ10หน่วยบนนะครับก็หลุดไปงวดหนึ่งนะครับหลุดไปหลักร้อย แต่ก็ยังเดินดีนะ0135นะครับ แล้วก็งวดนี้ผมก็มองว่ามีโอกาสนะครับมีโอกาสเดินต่ออีกนะครับ เลข1ก็เด่นนะเลข0ก็เด่นเลข5ก็เด่น นะครับ แคปหน้าจอไปเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมสิขยับกล้องให้มันเห็นเต็ม ใบเนาะเห็น ให้เห็นทั้งหน้านะครับ เมื่อกี้ก็ ซูมให้เห็นว่ามัน พอตรงสื่อมันหน่อยนะครับ เลยซูมให้เห็น วันนี้ก็ท่านใดอยากแคปหน้าจอไว้ ให้มันเห็น ชื่อ10หน่วยบนพร้อมเนาะเพอบางที่ ถ้าซูมหลาย เห็นเลข0135เนี่ยเอ๊ะมันเลขเด่นตัวใดนะครับ ก็แคปหน้าจอชุดเต็มๆไปแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ต้อง ลาไปแล้วครับมีข้อมูลมาฝากพี่น้องประมาณนี้แหละเดี๋ยวคลิปหน้าเข้าไปเบิ่งเด่น10หน่วยล่างนะครับเด่น10หน่วยล่างนี่สิเป็นสูตรใหม่เด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยวเข้ามาติดตามกันเนาะ ว่าสิมีวิธีคำนวณแบบใดนะครับ สถิติ เดินดีมาแบบใดนะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกัน ลาไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีนะครับ